ในปัจจุบันนี้นะคะ พบว่าผู้หญิงที่เป็นโรคมะเร็งปากมดลูกมีมากเป็นอันดับ 2 ของประเทศ คือ 5,000 คนต่อปี หรือเฉลี่ยวันละ 14 คน และยังมีอัตราการเสียชีวิตมากที่สุดอีกด้วยค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยเติมรุ่งเรืองเลิศ หัวหน้าสาขาวิชามะเร็งนรีเวชวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดเผยว่า ทุกวันนี้ผู้หญิงไทยไม่กล้าที่จะตรวจมะเร็งปากมดลูกกับแพทย์ เนื่องจากเขินอายและไม่มีเวลา จึงได้นำเครื่องมือตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเอง มาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสาวๆได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
แล้วเราก็เดี๋ยวนี้เรารู้สาเหตุแล้วว่ามะเร็งปากมดลูกเกิดจาก การติดเชื้อไวรัส ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไวรัส HPV นะครับซึ่งถ้าได้ไปตรวจเนี่ย คุณผู้หญิงเนี่ยมีเวลาทอง ในการตรวจเนี่ยอยู่หลายปี เพราะว่าเริ่มจากการติดเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยกว่าที่จะกลายเป็นมะเร็งเนี่ยใช้เวลา 10-15 ปี
นอกจากนี้นายแพทย์วิชัยยังกล่าวอีกด้วยว่า ในประเทศไทยได้มีการนำเข้าเครื่องมือนี้มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ และใช้มาได้ 1 ปีแล้ว ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 บาทเท่านั้น ขณะที่แพทย์หญิงชินาโอรานรัตนพันธ์ อาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้ร่วมทำวิจัยเรื่องมะเร็งปากมดลูก ได้สาธิตวิธีการใช้เครื่องมือดังกล่าว ให้กับทีมข่าวนิวทีวีได้เข้าใจมากขึ้นด้วย
วิธีการทำเนี่ยง่ายมากค่ะ ก็คือการ ปลดฝาออกแล้วก็ อันนี้คือ ช่องคลอดนะคะ และตรงนี้คือปากมดลูก วิธีการทำก็คือใส่อุปกรณ์การตรวจเข้าไปทางช่องคลอด จนแกนชนกับ ตรงอวัยวะเพศด้านนอก เสร็จแล้วดัน ส่วนที่เป็นสีชมพูเข้าไป จนสุดก็จะมีเสียงดังคลิก หลังจากนั้นหมุน 5 รอบนะคะ หมุนไป 5 รอบเสร็จ แล้วก็ พอครบ 5 รอบแล้ว ก็เอาอุปกรณ์ออกมา เสร็จก็ เก็บส่วนที่เป็นแปรงโดยการดึงแกนสีชมพู ออกมาปุ๊บปิดฝา แล้วก็ส่งไปตรวจง่ายๆ แค่นี้เอง
นับว่าเครื่องมือตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเองเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยให้ผู้หญิงนั้นมีความสะดวกสบาย แต่ทั้งนี้วิธีที่ดีที่สุดก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น สุพจน์กล่อมดวงจันทร์ถ่ายภาพ วรารัตนชัยพัฒน์คุณเจริญ ทีมข่าวนิวทีวี รายงาน